สวัสดีค่ะ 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 และพูดเรื่องอะไรวะ จริงมีเรื่องพูดมาเลยอะมีเรื่องพูดมาเลยแต่ลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคิดก่อน ตัดเองเลยผมมีเฟี้ยวล่ะ ผมยังไม่แห้งเมื่อไหร่มันจะให้นาให้คุณน้าซื้อสลัดน้าบอกว่าจะทำสติกเกอร์ติดอะไรจานดาวเทียม แบบติดแบบเป็นสติกเกอร์อะไรเงี้ยพอดีมีตัวอย่างทำมาแล้ว น้าฉันจะมี งานรายได้เสริมก็คือ ติดจานดาวเทียมรับติดบ้านทุกบ้านเลยรับหมดถ้าแล้วแกก็จะเหมือนว่า เวลาเวลาดูสภาพบ้านใช่ปะดูสภาพบ้านจากความเป็นจริงราคาก็ธรรมดาแหละทั่วไปแบบที่เขาติดกันแต่ถ้าแกจะเอาแบบเหล็กงอแบบที่ พี เอส ไอ ทำมาขายอะนะฉันจะไม่ทำแบบนั้นนะเป็นบางชิ้นที่จะซื้อมาเพราะว่า เขาซื้อมาทั้งหมดอะคือสภาพบ้านอย่างบ้านเราเนี่ยเป็นสังกะสีใช่ปะแล้วบุฝ้าถ้าไปติดแบบหนาๆแข็งๆอะหรือว่าบางอย่าง พี เอส ไอ ผลิตมายังไม่ตรงใจยังไม่ตรงใจช่างเท่าไหร่นะหลายๆด้านนะฉันจะไปอบรมหลายรอบแล้วแต่แกไปไม่เคยทันสักทีแต่จริงๆแล้วคือวาระเศรษฐศาสตร์และนาฉันเป็นคนที่เก่งมากเลยนะโดยที่ไม่ต้องศึกษาเรื่องนาฉันเล่นจานดาวเทียมตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยรุ่นแรกๆเลยอะ แรกๆเลยฉันเชื่อว่าวิศวะอุตสาหกรรมไอ้วิศวะอะไรโทรคมนาคมอะไรพวกนั้นอะสื่อสารดาวเทียมภาคพื้นที่พวกนั้นนะไม่ได้คิดตีนะคนเลยดิจิตอลดิจิตอลเลยนะคือทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าคนที่ลงมือทำจริงไงพวกนั้นก็ช่างก็ใช่รู้ดีก็คือรู้ด้านฟิสิกส์ได้ไงกายภาพในพวกเนี้ยทางด้านกายภาพคืออะไรไม่รู้ว่ะมึงลองมาดูฟิสิกส์ดิฟิสิกส์กายภาพความเป็นจริงนะไม่รู้นะถ้าพูดแบบคนไม่รู้เลยนะ ชีวิตนี้นะเด็กพาณิชย์หลายคนจะเสียจะเสียจะจะเสียใจถ้าไม่ได้เรียนฟิสิกส์บางข้อนะอย่างเช่นความเป็นจริงของโลกไงแรงโน้มถ่วงอะไรแบบเนี้ยถ้าแกเรียนแล้วแกจะเฮ้ย เออว่ามันมีอะไรที่แบบว่ามันแปลกนะจริงๆทีนี้ฉันเลยอยากแบบว่าจะให้เพิ่มหลักสูตรให้พาณิชย์ได้รู้บ้างไงลงไปในวิชาวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็มีชีววิทยาอะไรก็เป็นสิ่งแวดล้อมสิ่งมีชีวิตหมดใช่ปะล่ะทีนี้ถ้าแล้วถ้าเด็กเรียนเยอะมันจะอยากไปเรียนมปลายไม่หรอกแก มาสายพาณิชย์แล้วแปลว่าต้องรักคอมต้องอยากเรียนบัญชีให้ให้เอารู้ว่าไปดำเนินชีวิตได้เงี้ยหลักสูตรอาจจะปรับแล้วก็ไม่ทราบเพราะว่าจบมาหลายปีแล้วนะคะจบจบมาสายคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนตั้งจิตพาณิชยการค่ะไม่เข้าข้างเด็กพาณิชย์ด้วยกันค่ะ เข้าข้างมปลายเพราะรู้ว่ามปลายเรียนมาลำบากฉันตากฝนเหนื่อยกี่โมงฉันก็ต้องไปเรียนอาทิตย์หนึ่งฉันเรียนทั้ง อี ซี ซี ฉันเรียนทั้งคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ฉันเรียนแคลคูลัสฉันเรียนเพราะฉะนั้นแล้วฉันเข้าใจพวกแกว่าเรียนหนักเป็นยังไงเรียนพิเศษส่วนตัวแต่ฉันเรียนปกติฉันก็เหนื่อยแล้วว่าละจิตอนุบาลเลยกูดวงจิตอนุบาลของแท้เลยนะจ๊ะไม่ใช่แบบพวกควายสยาม